เสียงอ่านสมันตปสาทิกาแปลภาคที่หนึ่ง ทุติยปาราชิกวรรณนา เริ่ม หน้าสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ ยถาจะวาสิยาเอวัง อัญชนิยา มีด ย่อมมีราคาตกไปฉันใด ยาหยอดตาก็ดี ไม้ป้ายยาหยอดตาก็ดี กุญแจก็ดีย่อมมีราคาตกไปฉันนั้น แม้เพราะเหตุเพียงถูขัดทำให้สะอาด ด้วยใบไม้แกลบหรือด้วยผงอิฐเพียงครั้งเดียว ก้อนดีบุกย่อมมีราคาตกไป เพราะการตัดด้วยฟันมังกรบ้าง เพราะเพียงการขัดถูบ้าง ผ้าอาบน้ำย่อมมีราคาตกไป เพราะการนุ่งห่มเพียงครั้งเดียวบ้าง เพราะเพียงพาดไว้บนจะงอยบ่า บ้าง หรือบนศีรษะโดยมุ่งถึงการใช้สอยบ้าง วัตถุทั้งหลายมีข้าวสารเป็นต้นย่อมมีราคาตกไป เพราะการฝัดบ้าง เพราะการคัดลอกคัดออกทีละเม็ดหรือสองเม็ดจากข้าวสารเป็นต้นนั้นบ้าง โดยที่สุดเพราะการเก็บก้อนหินและก้อนกรวดทิ้งทีละก้อนบ้าง วัตถุทั้งหลายมีเนยใสและน้ำมันเป็นต้นย่อมมีราคาตกไป เพราะการเปลี่ยนภาชนะอื่นบ้าง โดยที่สุดเพราะเก็บแมลงวันหรือมดแดงออกทิ้งจากเนยใสเป็นต้นนั้นบ้าง งบน้ำอ้อยย่อมมีราคาตกไป แม้เพราะเพียงเอาเล็บเจาะดูเพื่อรู้ความมีรสหวานแล้วถือเอาเพียงหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งของชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่มีราคาถึงบาท ซึ่งเจ้าของทำให้มีราคาหย่อนไป เพราะการใช้สอยโดยนัยดังที่กล่าวแล้วนั่นแล พระวินัยธรไม่ควรปรับ ภิกษุผู้ลักภัณฑะนั้นถึงปาราชิก พึงสอดส่องถึงการใช้สอยอย่างนี้ พระวินัยธรผู้ฉลาดพึงสอบสวนฐานะห้าเหล่านี้อย่างนี้แล้ว พึงทรงไว้ซึ่งอรรถคดีคือ พึงตั้งไว้ซึ่งอาบัติหรืออนาบัติ ครุกาบัติหรือลหุกาบัติในสถานที่ควรแล วินิจฉัยบทเหล่านี้คือ ตู ลัก ช่อ ให้อิริยาบถกำเริบ ให้เคลื่อนจากฐาน ให้ล่วงเลยเขตกำหนดหมายจบแล้ว บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงจำแนกบทมีว่ายถารูเปอตินาทาเนเป็นต้น จึงตรัสคำว่ายถารูปันนามะเป็นต้นนี้ จะวินิจฉัยในคำว่ายถารูปังเป็นต้นนั้น ทรัพย์มีตามกำเนิด ชื่อว่าทรัพย์เห็นปานใด ก็ทรัพย์มีตามกำเนิดนั้น ย่อมมีตั้งแต่บาทหนึ่งขึ้นไป เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า บาทหนึ่งก็ดี ควรแก่บาทหนึ่งก็ดี เกินกว่าบาทหนึ่งก็ดี ในศัพท์ว่าปาฐะเป็นต้นนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเฉพาะอกัปปิยภัณฑ์เท่าส่วนที่สี่แห่งกหาปณะด้วยปาฐศัพท์ ทรงแสดงกัปปิยภัณฑ์ได้ราคาบาทหนึ่งด้วย ปทารหศัพท์ ทรงแสดงกัปปิยภัณฑ์และอกัปปิยภัณฑ์แม้ทั้งสองอย่างด้วยอติเรกปาทศัพท์ วัตถุพอแก่ทุติยปราชิกเป็นอันทรงแสดงแล้วโดยอาการทั้งปวงด้วยศัพท์เพียงเท่านี้ พระราชาแห่งปฐพีทั้งสิ้นคือเป็นจักรพรรดิในทวีปเช่นพระเจ้าอโศก ชื่อพระราชาทั่วทั้งแผ่นดิน ก็หรือว่าผู้ใดแม้อื่น ซึ่งเป็นพระราชาในทวีปอันหนึ่ง เช่นพระราชาสิงหล ผู้นั้นก็ชื่อพระราชาทั่วทั้งแผ่นดิน พระราชาผู้เป็นใหญ่เฉพาะประเทศแห่งทวีปอันหนึ่ง ดังพระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นต้น ชื่อพระราชาเฉพาะประเทศ ชนเหล่าใดปกครองมณฑลอันหนึ่งหนึ่ง แม้ในประเทศแห่งทวีป ชนเหล่านั้นชื่อผู้ครองมณฑล เจ้าของแห่งตำบลน้อยๆ ในระหว่างแห่งพระราชาสองพระองค์ ชื่อผู้ครองระหว่างแดน อำมาตย์ผู้วินิจฉัยคดี ชื่อผู้พิพากษา ผู้พิพากษาเหล่านั้นนั่งในศาลแล้ว ย่อมสั่งการลงโทษมีการตัดมือและเท้าของพวกโจรเป็นต้น ตามสมควรแก่ความผิด ส่วนชนเหล่าใดเป็นอำมาตย์ผู้ถึงฐานันดรหรือราชบุตร เป็นผู้มีความผิด ผู้พิพากเหล่านั้นย่อมกราบทูลชนเหล่านั้นแด่พระราชา หาได้วินิจฉัยคดีที่หนักด้วยตนเองไม่ อำมาตย์ผู้ใหญ่ซึ่งได้ฐานันดรชื่อว่ามหาอำมาตย์ แม้มหาอำมาตย์เหล่านั้นย่อมนั่งทำราชกิจในคามหรือในนิคมนั้นๆ ด้วยบทว่าเยวาปณะนี้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าชนเหล่าใดแม้อื่นเป็นผู้อาศัยราชสกุล หรืออาศัยความเป็นใหญ่ของตนเอง ย่อมสั่งการได้เด็ดขาด ชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดย่อมทรงแสดงว่าราชาโน ในอรรถนี้ด้วย บทว่าหันนยุงได้แก่พึงโบยและพึงตัด บทว่าปัปพาชยุงได้แก่พึงเนรเทศ และพระราชาทั้งหลายพึงกล่าวบริพาทอย่างนี้ว่าเจ้าเป็นโจรดังนี้เป็นต้น เพราะเหตุนั้นแลพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่านั่นเป็นการบริพาท สองบทว่าปุริมังอุปาทายะมีความว่าเทียบบุคคลผู้เสพเมถุนละธรรม ต้องอาบัติปาราชิก คำที่เหลือนับว่าแจ่มแจ้งแล้วทั้งนั้น เพราะมีในดังกล่าวแล้วในก่อน และเพราะมีเนื้อความเฉพาะบทง่ายฉะนี้แล พระผู้มีพระภาคครั้นทรงจำแนกสิกขาบทที่ทรงแสดงขึ้นแล้วตามลำดับบทอย่างนั้นแล้ว บัดนี้จึงทรงตั้งมาติกาโดยเป็นต้นว่า ภูมิมัตถัง ทลัตถัง แล้วตั้งวิภังค์แห่งบทมาติกานั้นโดยในมีคำว่า ภูมิมัตถังนามะ พันดังภูมิยังนิคิตังโหติเป็นต้น เพื่อแสดงภัณฑะที่จะพึงถือเอา ซึ่งพระองค์ทรงแสดงการถือเอาโดยสังเขปด้วยหกบทมีบทว่าอาทิยยะเป็นต้นแล้ว ทรงแสดงโดยสังเขปเหมือนกันว่า บาทหนึ่งก็ดี ควรแก่บาทหนึ่งก็ดี เกินกว่าบาทหนึ่งก็ดี โดยพิสดาร โดยอาการที่ภัณฑะนั้นตั้งอยู่ได้ในที่ใดๆ จึงถึงความเป็นของจะพึงถือเอา เพื่อปิดโอกาสแห่งเลสของปาปะภิกษุทั้งหลายในอนาคต วินิจฉัยกถาพร้อมด้วยวรรณนาบทที่ไม่ตื้นในคำว่านิคิตังเป็นต้นนั้นพึงทราบดังนี้ บทว่านิคิตังได้แก่ที่ฝังเก็บไว้ในแผ่นดิน บทว่าปฏิจฉันนังได้แก่ที่เขาปกปิดไว้ด้วยวัตถุมีดินร่วนและอิฐเป็นต้น ข้อว่าภูมิมัตถังพันดังละคัจฉติวาอาปัตติทุกกตัสสะมีความว่าภิกษุใดรู้ด้วยอุบายบางอย่างนั่นเทียว ซึ่งภัณฑะนั้นที่ชื่อว่าตั้งอยู่ในแผ่นดิน เพราะเป็นของที่เขาฝังหรือปกปิดตั้งไว้อย่างนั้น เป็นผู้มีไถยจิตว่าเราจักลัก แล้วลุกขึ้นไปในราตรีภาค ภิกษุนั้นแม้ไปไม่ถึงที่แห่งภัณฑะย่อมต้องทุกกฎ เพราะกายวิการและวจีวิการทั้งปวง ถามว่าต้องอย่างไร แก้ว่าต้องอย่างนี้คือ จริงอยู่ภิกษุนั้นเมื่อลุกขึ้น เพื่อต้องการจะลักทรัพย์นั้น ให้อวัยวะน้อยใหญ่ใดๆเคลื่อนไหว ย่อมต้องทุกกฎในเพราะอวัยวะเคลื่อนไหวทุกครั้งไป จัดผ้านุ่งและผ้าห่มก็ต้องทุกกฎทุกๆครั้งที่มือเคลื่อนไหว เธอรูปเดียวไม่อาจนำทรัพย์ที่ฝังไว้ ซึ่งมีจำนวนมากออกไป จึงคิดว่าเราจะแสวงหาเพื่อน ดังนี้แล้วเดินไปยังสำนักของสหายบางรูป เปิดประตูก็ต้องทุกกฎทุกๆย่างเท้าและทุกๆครั้งที่มือเคลื่อนไหว แต่ไม่เป็นอาบัติเพราะปิดประตู หรือเพราะกายกรรมและวจีกรรมอย่างอื่น ซึ่งไม่เป็นการอุดหนุนแก่การไป เธอเดินไปยังโอกาสที่ภิกษุรูปนั้นนอน แล้วเรียกภิกษุนั้นว่า ท่านผู้มีชื่อนี้แจ้งความประสงค์นั้นให้ทราบ จึงกล่าวชักชวนว่า ท่านมาไปกันเถิด ย่อมต้องทุกกฎทุกๆคำพูด ภิกษุรูปนั้นลุกขึ้น ตามคำชักชวนของเธอ แม้เธอรูปนั้นก็เป็นทุกกฎ ครั้นเธอลุกขึ้นแล้ว ประสงค์จะเดินไปยังสำนักของภิกษุรูปต้นคิดนั้น จัดผ้านุ่งและผ้าห่ม ปิดประตูแล้ว เดินไปใกล้ภิกษุรูปต้นคิดนั้น ก็ต้องทุกกฎ เพราะขยับมือและย่างเท้าทุกๆครั้งไป เธอรูปนั้นถามภิกษุผู้ต้นคิดนั้นว่า ภิกษุชื่อโน้นและโน้นอยู่ที่ไหน ท่านจงเรียกภิกษุชื่อโน้นและโน้นมาเถิด ดังนี้ ก็ต้องทุกกฎทุกๆคำพูด ครั้นเห็นทุกๆรูปมาพร้อมกันแล้ว ก็กล่าวชักชวนว่า ผมพบขุมทรัพย์เห็นปานนี้อยู่ในสถานที่ชื่อโน้น พวกเราจงมาไปเอาทรัพย์นั้น แล้วจักบำเพ็ญบุญ และจักเป็นอยู่อย่างสบายดังนี้ ก็ต้องทุกกฎทุกๆคำพูดทีเดียว เธอได้สหายอย่างนั้นแล้วจึงแสวงหาจอบ ก็ถ้าเธอรูปนั้นมีจอบสำหรับตนอยู่ไซจึงกล่าวว่า เราจักนำจอบนั้นมา ขณะเดินไปถือเอาและนำมาย่อมต้องทุกกฎ เพราะขยับมือและย่างเท้าทุกๆครั้งไป ถ้าจอบไม่มีก็ไปขอภิกษุหรือคฤหัสถ์คนอื่น และเมื่อขอจะพูดเท็จขอว่าจงให้จอบแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการจอบ ข้าพเจ้ามีกิจอะไรๆที่จะต้องทำ ทำกิจนั้นเสร็จแล้วจักนำมาคืนให้ดังนี้ต้องทุกกฎทุกๆคำพูด ถ้ามีเหมืองที่จะต้องชำระให้สะอาดอยู่ไซ เธอจะพูดแม้คำเท็จว่างานดินในวัดที่จะต้องทำมีอยู่ คำพูดใดๆที่เป็นคำเท็จย่อมเป็นปาจิตตีย์ เพราะคำพูดนั้นๆ ในมหาอรรถกถาท่านปรับทุกกฎทั้งสิ้น ทั้งเพราะคำจริง ทั้งเพราะคำหล่อแหละ คำที่กล่าวไว้ในมหาอรรถกถานั้น พึงทราบว่าเขียนไว้ด้วยความพลั้งเผลอ ขึ้นชื่อว่าทุกกฎในฐานแห่งปาจิตตีย์ ซึ่งเป็นบุพพประโยคแห่งอทินนาทานไม่มีเลย ก็ถ้าจอบไม่มีด้าม ภิกษุพูดว่าจักทำด้าม แล้วลับมีดหรือขวานออกเดินไปเพื่อต้องการไม้ด้ามจอบนั้น ครั้นไปแล้วก็ตัดไม้แห้ง ถาก ตอก ย่อมต้องทุกกฎ เพราะขยับมือและย่างเท้าทุกๆครั้งไป เธอตัดไม้ที่ยังสดต้องปาจิตตีย์ ถัดจากนั้นไปก็ต้องทุกกฎในทุกๆประโยค แต่ในสังเขปอรรถกถาและมหาปัจจรี ท่านปรับทุกกฎไว้แม้แก่พวกภิกษุผู้แสวงหามีดและขวาน เพื่อต้องการตัดไม้และเถาวัลย์ซึ่งเกิดอยู่ในที่นั้น ท่านกล่าวไว้ใน มหาปัจจรีว่าก็ถ้าภิกษุเหล่านั้นมีความคิดอย่างนี้ว่า พวกเราเมื่อขอมีดขวานและจอบอยู่จักถูกสงสัย พวกเราค้นให้พบแร่เหล็กแล้วจึงทำ ดังนี้แล้วภายหลังนั้นจึงเดินไปยังบ่อแร่เหล็กแล้วขุดแผ่นดินเพื่อต้องการแร่เหล็ก เมื่อพวกเธอขุดแผ่นดินที่เป็นอกัปปิยะก็ต้องปาจิตตีพร้อม ทั้งทุกกฎหลายตัว เหมือนอย่างว่าในบาลีประเทศนี้ปาจิตตีพร้อมทั้งทุกกฎหลายตัวย่อมมีได้ฉันใด ในบาลีประเทศทุกแห่งก็ฉันนั้น ในฐานะแห่งปาจิตตีย่อมไม่พ้นไปจากทุกกฎ เมื่อพวกเธอขุดแผ่นดินที่เป็นกัปปิยะอยู่ก็เป็นทุกกฎหลายตัวทีเดียว ก็ครั้นถือเอาแร่แล้วต่อจากนั้นก็ต้องทุกกฎทุกๆประโยคเพราะกิจที่ทำทุกอย่าง ถึงแม้ในการแสวงหาตะกร้าก็ต้องทุกกฎ เพราะขยับมือและย่างเท้าตามนัยยะดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง ต้องปาจิตตีเพราะพูดเท็จ เพราะมีความประสงค์จะทำตะกร้าต้องปาจิตตีในเพราะตัดเถาวัลย์ คำทั้งหมดดังพรรณนามาชนี้พึงทราบโดยในก่อนนั่นแหล หลายบทว่าคัจติวาอปติทุกกตัสสะมีความว่า ภิกษุผู้แสวงหาสหายจอบและตะกร้า ได้แล้วอย่างนั้น เดินไปยังที่ขุมทรัพย์ย่อมต้องทุกกฎทุกๆย่างเท้า ก็ถ้าว่าเมื่อเธอเดินไปเกิดกุศลจิตขึ้นว่า เราได้ขุมทรัพย์นี้แล้วจะทำพุทธบูชาธรรมบูชาหรือสังฆภัตดังนี้แล้วไม่เป็นอาบัติเพราะการเดินไปด้วยกุศลจิต ถามว่าเพราะเหตุไรจึงไม่เป็นอาบัติแก้ว่าเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วว่าภิกษุมีไถยจิตเที่ยวแสวงหาเพื่อนก็ตามแสวงหาจอบหรือตะกร้าก็ตามเดินไปก็ตามต้องอาบัติทุกกฎดังนี้ จึงไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ไม่มีไถยจิตในที่ทั้งปวง เหมือนในการเดินไปยังที่ขุมทรัพย์นี้ฉะนั้น ภิกษุแวะออกจากทางแล้วทำทางไว้เพื่อต้องเดินไปยังขุมทรัพย์ ตัดภูตะคามต้องปาจิตตีตัดไม้แห้งต้องทุกกฎ สองบทว่าตัฏฐชาตกังคือที่เกิดอยู่บนหม้อซึ่งฝังไว้นานแล้ว สองบทว่ากัดถังวาและตังวาความว่าหาใช่ตัดเฉพาะไม้และเถาวัลย์อย่างเดียวเท่านั้นไม่ เมื่อภิกษุตัดรุกขชาติมีหญ้าต้นไม้และเถาวัลย์เป็นต้นชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ยังสดก็ตามแห้งก็ตามเป็นทุกกฎเหมือนกันเพราะเป็นไปกับด้วยความพยายาม จึงอยู่พระเถระทั้งหลายประมวลชื่อทุกกฎแปดอย่างนั้นมาแสดงไว้ในที่นี้แล้วคือบุพประโยคทุกกฎ หนึ่งสหประโยคทุกกฎหนึ่งอนามาสะทุกกฎหนึ่งทุรุปะจินนะทุกกฎหนึ่ง วินยะทุกกฎหนึ่งยาตทุกกฎหนึ่ง ยัตติทุกกฎหนึ่ง ปฏิ ปฏิสวัตทุกกฎหนึ่งบรรดาทุกกฎแปดอย่างนั้นทุกกฎที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดังนี้ว่าภิกษุมีถายจิตเที่ยวแสวงหาเพื่อนจอบหรือตะกร้าก็ตามเดินไปก็ตามต้องอาบัติทุกกฎนี้ชื่อบุพประโยคทุกกฎ <coughs> จึงอยู่ในพระดำรัสที่ตรัสไว้นี้ในฐานะแห่งทุกกฎก็เป็นทุกกฎในฐานะแห่งปาจิตตีก็เป็นปาจิตตีโดยแท้ ทุกกฎที่พระองค์ตรัสไว้ดังนี้ว่า ภิกษุตัดไม้หรือเถาวัลย์ที่เกิดอยู่บนพื้นดินนั้นต้องอาบัติทุกกฎนี้ชื่อสหประโยคทุกกฎ ในพระดำรัสที่ตรัสไว้นี้วัตถุแห่งปาจิตตีและวัตถุแห่งทุกกฎก็ตั้งอยู่ในฐานะแห่งทุกกฎเหมือนกันเพราะเหตุไรเพราะการลักเป็นไปกับด้วยความพยายาม อันหนึ่งทุกกฎที่พระองค์ปรับไว้แก่ภิกษุผู้จับต้องรัตนะสิบอย่างข้าวเปลือกเจ็ดอย่างและเครื่องสัตราวุธเป็นต้นทั้งหมดนี้ชื่อว่าอนามาสทุกกฎ ทุกกฎที่พระองค์ปรับไว้แก่ภิกษุผู้จับต้องผลไม้ทั้งหลายที่เกิดในที่นั้นแห่งกล้วยและมะพร้าวเป็นต้นนี้ชื่อว่า ทุรุปจินนะทุกกฎ อันหนึ่งทุกกฎที่พระองค์ปรับไว้แก่ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตไม่รับประเคนหรือไม่ล้างบาตรในเมื่อมีผงธุลีตกลงไปในบาตรก็รับภิกษาในบาตรนั้นนี้ชื่อว่าวินยทุกกฎ ทุกกฎที่ว่าพวกภิกษุได้ฟัง เรื่องตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์แล้วไม่พูดต้องอาบัติทุกกฎนี้ชื่อยาตะทุกกฎ ทุกกฎที่ตรัสไว้ว่าเป็นทุกกฎเพราะยติ ในบรรดาสมนุภาสสิบเอ็ดอย่างนี้ชื่อยติทุกกฎ ทุกกฎที่ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายวันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏและเธอย่อมต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำนี้ชื่อปฏิสวทุกกฎ ส่วนสหประโยคทุกกฎดังต่อไปนี้ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าเมื่อภิกษุตัดรุกขชาติมีหญ้าต้นไม้และเถาวัลย์เป็นต้นชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ยังสดก็ตามแห้งก็ตามเป็นทุกกฎเหมือนกันเพราะเป็นไปกับด้วยความพยายามก็ถ้าแม้เมื่อภิกษุนั้นตัดรุกขชาติมีหญ้าต้นไม้และเถาวัลย์เป็นต้นซึ่งเกิดขึ้นในที่นั้นลัชชีธรรมย่อมหยั่งลงความสังเวชเกิดขึ้นเธอแสดงทุกกฎเพราะการตัดเป็นปัจจัยแล้วย่อมพ้นได้ ถ้าเธอไม่ทอดธุระยังมีความขมักเขม้นขุดดินอยู่ทีเดียว ทุกกฎเพราะการตัดย่อมระงับไป เธอย่อมตั้งอยู่ในทุกกฎเพราะการขุด ด้วยว่าภิกษุแม้เมื่อขุดแผ่นดินเป็นอกัปปิยะย่อมต้องทุกกฎนั่นแล ในที่การว่าด้วยการขุดดินนี้เพราะมีความพยายาม ก็ถ้าเธอขุดในทุกทิศเสร็จสรรพแล้วแม้จนถึงที่ตั้งหม้อซับลัชชีธรรมหยั่งลงเธอแสดงทุกกฎเพราะการขุดเป็นปัจจัยเสียแล้วย่อมพ้นได้ บทว่าวิยูหติวามีความว่า ก็ถ้าภิกษุยังมีความขมักเขม้นอยู่อย่างเดิม คุ้ยดินร่วนทำเป็นกองไว้ในส่วนข้างหนึ่ง ทุกกฎเพราะการขุดย่อมระงับไป เธอย่อมตั้งอยู่ในทุกกฎเพราะการคุ้ย ก็เมื่อเธอทำดินร่วนนั้นให้เป็นกองไว้ในที่นั้นๆ ย่อมต้องทุกกฎทุกๆประโยค แต่ถ้าเธอทำเป็นกองไว้แล้วทอดธุระเสียถึงลัชชีธรรมแสดงทุกกฎ เพราะการคุ้ยเสียแล้วย่อมพ้นจากอาบัติได้ บทว่าอุทรติวามีความว่า ก็ถ้าภิกษุยังมีความขมักเขม้นอยู่ โกยดินร่วนขึ้นให้ตกไปในภายนอก ทุกกฎเพราะการคุ้ยย่อมระงับไป เธอย่อมตั้งอยู่ในทุกกฎเพราะการโกยขึ้น ก็เมื่อเธอใช้จอบก็ตาม มือทั้งสองก็ตาม ปุ้งกี่ก็ตาม สาดดินร่วนให้ตกไปในที่นั้นๆ ย่อมต้องทุกกฎทุกๆประโยค แต่ถ้าเธอนำดินร่วนทั้งหมดออกไปเสียแล้วจนทำหม้อซับให้ตั้งอยู่บนบกแล้วถึงลัชชีธรรม แสดงทุกกฎเพราะการ โกยขึ้น ย่อมพ้นจากอาบัติได้ แต่ถ้าเธอมีความขมักเขม้นอยู่นั่นแหละ จับต้องหม้อซับ ทุกกฎเพราะการโกยขึ้นย่อมระงับไป เธอย่อมตั้งอยู่ในทุกกฎเพราะการจับต้อง ก็แลครั้นจับต้องแล้วถึงลัชชีธรรม แสดงทุกกฎเพราะการจับต้องเสียแล้วย่อมพ้นจากอาบัติได้ ถ้าเธอมีความขมักเขม้นอยู่ต่อไป ทำหม้อซับให้ไหว ทุกกฎเพราะการจับต้องย่อมระงับไป เธอย่อมตั้งอยู่ในถุลใจ ดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่า ทำให้ไหวต้องอาบัติถุลใจดังนี้ ทุกกฎและถุลใจแม้ทั้งสองที่ตรัสไว้ในพระบาลีนั้น มีเนื้อความเฉพาะคำดังต่อไปนี้ บรรดาทุกกฎและถุลใจทั้งสองนี้ พึงทราบทุกกฎข้อต้นก่อน ความกระทำชั่วคือ ความทำให้ผิดกิจที่พระศาสดาตรัส เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าทุกกฎ อีกอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าทุกกฎ เพราะอรรถวิเคราะห์แม้อย่างนี้ว่า ความกระทำชั่วคือกิริยามีรูปผิด ย่อมไม่งามในท่ามกลางแห่งกิริยาของภิกษุ จึงอยู่แม้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำนี้ไว้ว่า ก็โทษใดที่เรากล่าวว่าทุกกฎ ท่านจงฟังโทษนั้นตามที่กล่าว กรรมใดเป็นความผิดด้วยเป็นความเสียหายด้วย เป็นความพลาดด้วยเป็นความชั่วด้วย และมนุษย์ทั้งหลายพึงทำกรรมลามกใด ในที่แจ้งหรือว่าในที่ลับ บัณฑิตทั้งหลายย่อมประกาศโทษ นั้นว่าทุกกฎ เพราะเหตุนั้น โทษนั้นเราจึงกล่าวอย่างนั้น ส่วนวิติกมะนอกนี้ชื่อว่าถุลใจ เพราะเป็นกรรมหยาบและเพราะความเป็นโทษ ก็ความเป็นสังโยค ในคำว่าถุลใจนี้ผู้ศึกษาควรทราบเหมือนในคำว่า สัมปราเยจะทุกขติ ตังโหติ กะตุกับพลังและทุกติในสัมปรายภพกรรมนั้นเป็นของมีผลเผ็ดร้อนเป็นต้นจึงอยู่บรรดาโทษที่จะพึงแสดงในสำนักของภิกษุรูปเดียว โทษที่หยาบเสมอด้วยถุลลัจจัยนั้นย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าที่ชื่อว่าถุลลัจจัยเพราะเป็นกรรมหยาบและเพราะความเป็นโทษจึงอยู่คำที่ คำนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้แล้วว่าโทษใดที่เรากล่าวว่าถุลลัจจัยท่านจงฟังโทษนั้นตามที่กล่าวภิกษุใดย่อมแสดงโทษนั้นในสำนักของภิกษุรูปเดียว และภิกษุใดย่อมรับโทษนั้น โทษที่เสมอด้วยโทษนั้นของภิกษุนั้นย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นโทษนั้นเราจึงกล่าวอย่างนั้น ก็เมื่อภิกษุทำให้หม้อไหวอยู่เป็นถุลลัจจัยทุกๆประโยคแต่ว่าเธอ แม้ให้ไหวแล้วอย่างลงสู่ลัชชีธรรมแสดงถุลลัจจัยเสียแล้วย่อมพ้นได้ ก็อาบัติที่เกิดก่อนๆในเพราะให้ไหวนี้ย่อมระงับไปจำเดิมแต่สหประโยคทีเดียว ในอรรถกถาชื่อกรุณทีกล่าวว่าก็แลทุกกฎและปาจิตตีเหล่าใดในบุพประโยคเธอแสดงสหประโยค และอย่างลงสู่ลัชชีธรรมแล้วต้องไว้ ทุกกฎและปาจิตตีเหล่านั้นทั้งหมดควรแสดง ส่วนทุกกฎแม้มากในเพราะตัดหญ้าต้นไม้และเถาวัลย์เป็นต้นที่เกิดขึ้นแล้วในที่นั้นในสหประโยคย่อมระงับไปเพราะถึงการขุดดิน อาบัติทุกกฎเพราะเหตุขุดดินตัวเดียวเท่านั้นคงมีอยู่ ทุกกฎแม้มากในเพราะการขุดย่อมระงับไป ในเพราะการ ในเพราะถึงการคุ้ย อาบัติทุกกฎแม้มากในเพราะการคุ้ยย่อมระงับไป เพราะถึงการโกยขึ้น อาบัติทุกกฎแม้มากในเพราะการโกยขึ้นย่อมระงับไป เพราะถึงการจับต้อง อาบัติทุกกฎแม้มากในเพราะการจับต้องย่อมระงับไปเพราะถึงการให้หวั่นไหว ก็แลครั้นเมื่อลัชชีธรรมเกิดขึ้นในขณะขุดดินเป็นต้นอาบัติแม้จะมีมากก็ตามทีเธอแสดงเพียงตัวเดียวเท่านั้นย่อมพ้นได้ จึงอยู่ขึ้นชื่อว่าความระงับแห่งอาบัติที่เกิดขึ้นก่อนนี้มาแล้วในสูตรในอนุสาวนาทั้งหลายนั่นแหลอย่างนี้ว่า ทุกกฎเพราะยติถุลลัจจัยเพราะกรรมวาจาสองครั้งย่อมระงับไป แต่ความระงับแห่งอาบัติที่เกิดขึ้นก่อนในทุติยปาราชิกนี้ผู้ศึกษาควรถือเอาโดยประมาณแห่งพระอรรถกถาจารย์ชนิแล หลายบทว่าฐานาจาเวติอาปัตติปาราชิกัสสะมีความว่า ก็ภิกษุใด แม้ยังหม้อให้ไหวแล้วไม่ยังลงสู่ลัชชีธรรมเลย ยังหม้อนั้นให้เคลื่อนจากฐานแห่งหม้อโดยที่สุดแม้เพียงเส้นผมเดียวภิกษุนั้นต้องปาราชิกทีเดียว ก็การยังทรัพย์ให้เคลื่อนจากฐานในคำว่าฐานาจาเวตินี้พึงทราบโดยอาการหกอะไรบ้าง หนึ่ง ภิกษุจับปากหม้อรั้งมาตรงหน้าตน ยังที่สุดข้างโน้นให้เลยโอกาสที่สุดข้างนี้ถูกต้องแล้วแม้เพียงปลายเส้นผมต้องปาราชิก สอง ภิกษุจับอย่างนั้นแล้วใส่ไปข้างหน้ายังที่สุดข้างนี้ให้เลยโอกาสที่ที่สุดข้างโน้นถูกต้องแล้วแม้เพียงปลายเส้นผมย่อมต้องปาราชิก สาม ภิกษุผลักไปข้างซ้ายก็ดีข้างขวาก็ดียังที่สุดข้างขวาให้เลยโอกาสที่ที่สุดข้างซ้ายถูกต้องแล้วแม้เพียงปลายเส้นผมต้องปาราชิก สี่ ภิกษุให้ที่สุดข้างซ้ายเลยโอกาสที่ที่สุดข้างขวาถูกต้องแล้วแม้เพียงปลายเส้นผมต้องปาราชิก ห้า ภิกษุยกขึ้นข้างบน ให้พ้นจากพื้นแม้เพียงปลายเส้นผมต้องปาราชิก หก ภิกษุขุดดินกดลงข้างล่างยังขอบปากหม้อให้เลยโอกาสที่กันหม้อถูกต้องแล้ว ก้นหม้อถูกต้องแล้วแม้เพียงปลายเส้นผมต้องปาราชิก การให้เคลื่อนจากฐานสำหรับหม้ออันตั้งอยู่ในฐานเดียวพึงทราบโดยอาการหกอย่างนี้ด้วยประการฉนี้ ก็ถ้าเขาทำบ่วงที่ขอบปากหม้อแล้วตอกหลักโลหะหรือหลักไม้แก่นมีไม้ตะเคียนเป็นต้นลงในแผ่นดิน แล้วเอาโซ่ล่ามที่หลักนั้นตั้งไว้ หม้อที่ล่ามด้วยโซ่เส้นหนึ่งในทิศหนึ่งย่อมได้ฐานสอง ที่ล่ามด้วยโซ่หลายเส้นในสองสามสี่ทิศ ย่อมได้ฐานสามสี่ห้า บรรดาหม้อที่ล่ามไว้ที่หลักเป็นต้นนั้นภิกษุยกหลักแรกแห่งหม้อที่ล่ามไว้ที่หลักเดียวขึ้นก็ดีตัดโซ่ก็ดีต้องถุลลัจจัยภายหลังให้หม้อเคลื่อนจากฐานแม้เพียงปลายเส้นผมโดยนัยตามที่กล่าวแล้วนั่นแหละต้องปาราชิกถ้ายกหม้อขึ้นทีแรกต้องถุลลัจจัย ภายหลังให้หลักเคลื่อนจากฐานแม้เพียงปลายเส้นผมก็ดีตัดโซ่ก็ดีต้องปาราชิกในการยังที่สุด แม้แห่งหม้อที่ล่ามไว้ที่หลักสองสามสี่หลัก ให้เคลื่อนจากฐาน ก็ต้องปาราชิกโดยอุบายนั่น ในหลักที่เหลือทั้งหลายพึงทราบว่าเป็นถุลลัจจัย ถ้าไม่มีหลักเขาทำวลัยไว้ที่ปลายโซ่แล้วจึงสอดเข้าไปที่รากไม้ซึ่งเกิดอยู่ในที่นั้นภิกษุยกหม้อขึ้นก่อนภายหลังจึงตัดรากไม้แล้วนำวลัยออกต้องปาราชิก